ฟันไม่ว่าสนุกนะครับ
ครับ อืม กิน
แจ้งคำทาง
นะนี่สิลง TikTok นี่
รอบยาว รอบยาวเก่งแน่ เอาอย่างนี้เอาเนื้อหาสิเราเป็นอยู่
เอา แก่ข้าวเนี่ยแก่ข้าวเนี่ย
เดี๋ยวใช่
อ่า
เอาใช่ได้ดอกสองหกหนึ่ง เดี๋ยวใช่ ปอบเปียวขึ้นฮอตเด้เอาใช่เด้ เป็นยังไง
เออลงแล้วลงแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่ละเออ
เดี๋ยว ใจจะแก่จันเนี่ย หูจักเยอะ
พี่ไผ่
เอาสั่งกับพี่ดิกัน
พี่ <laughs>
ปอบเปียว
อืม
ปอบเปียวมาก็โมโหขัง อาจารย์ก็เตือนเฮ็ดวัดหาเงิน ผมรอได้อาจารย์
ปันกัน
ครับนะ
อืม
ใช่วะ ครับจะให้ไม่ใช่ อย่างนี้ใช่ ยิงไว้เนี่ยนะ
มีคำคมป่ะคำคมเห็นไหม บาลีคำคมเนี่ย
สวัสดีครับผมคำความสู้ลงทนนะครับจะหลอมคนทนทาน ที่พี่ชายผมสอนเองนะครับ ผมคนฝันว่าผมจะเป็นนักธุรกิจ ตลอดเลยผมเป็นทหารตำรวจนักธุรกิจ แต่ไม่ผิดนะ แต่จากหมอนาง หากหมอนางคือคนที่ว่าผมจะความ เขาเดือคนแล้วครับ เขาคือบ้านคนเนี่ย เจ้าเคยยังเกิดบ้านคนเขาถามเคยถามเจ้าว่าครับ บอกได้ว่าเจ้าเกิดมาเกิดบ้านคน อย่ามาย่านเด้อ เขาสู่เขา เขาผีห้อยเกียร์เขากินมาแล้ว เดี๋ยวยังไม่เยอะอะไร แม่ผม นักเลงเนี่ย บนอะไรคีย์บอร์ดผม ในคีย์บอร์ดผมไม่เคยกลัวนะครับแต่ผมก้มหน้าผมไม่เคยกลัวนะ จะบอกคุณให้นะ รู้จักซ่ามหาเสน่ห์ <laughs> บอกเป็นแบบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงรู้ไหม เสียงเพลงดังมา เราลองเพลงเก่ง กีตาร์นั่งอยู่ ผมร้องเพลงเก่งแล้ว
บ่ต้องเอาแล้วบ่ต้องเอาแล้วนะตกเย็นแล้ว
เพลงจริงได้หน่อยคุณได้ท้าก่อนเอาเลยบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ
เออ
บกบ้านป้องเมืองคมเจ้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษา สืบไป ลูกหลานเล่นล้นภายหน้าจะได้พึ่งพาอาศัย ครับ ใช่ครับ สู้จนนี้สู้ตรงนี้สู้นี้สู้จนตาย ใครมาเมีย บ่ได้หักแม่ได้หักแม่ ทุกคน ขนาด ฝึกวิชาคนทนนะขนาด ไปกับไม่ใช่
สุภาษิตจากบทเนี่ย เออพี่น้องปองไปฟังเนี่ย สุภาษิต
เป็นมนุษย์นะครับสุดลึกล้ำเหลือกำหนดแม้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่รถ ยังพดเท่าหนึ่งในน้ำใจคนนะครับ
อ่า
นี่ครับ
มีอีกบ่มีอีกบ่อันสำหรับพระสุภาษิตในวงเรามีบ่ ผู้ไปกับถา ผู้ไอ้ลิ
เนี่ยตัวผมร้องก็อยาก
เอาเอาชัดเจนเอาชัดเจนเอาชัดเจน
เห็นทำไมด้วยกัน
ผู้ ยังก่อนผู้ยังก่อน
เนี่ยตัวผมร้องอยาก
ผู้อัน
เนี่ยตัวผมร้องอยาก
ผู้ผู้คล้องแก้วก็ก็ก็ท่อที ผู้ล้อก็อยาก ครับ ครับไม่ครับ เบาซ่าครับอ่าเอาครับผม
อ่า <laughs> เห็นเลยก็เลย ต้องให้เลยก็
เอาเลยก่อนเท่านั้นละเออ
ไม่ใช่สิ
เดี๋ยวดิ ลาบ หมูกัน
ก็เปรียวเลยเนา มาดูผมนอนวัดมากเลย มาไงต้องผมนอนวัด ใหญ่ก็นอน ให้ดีกว่า
ออกจากบ้านเมียเมียจะส่งผมมานี่ว่าเขาว่าดิ
ใหญ่ก็นอนเลย ให้ดีกว่า ยืนตรงนี้ ให้
อ๋อตอนใหญ่พอด ตอนช่วยหน่อยนะ กินยาก อืม
นะ
ยังกินอยู่นี่ มันมีหรือเปล่า ฮะ ไปไปลาบหมูเขาเก็บไปผักที่ กินไปแห่เล่น เอาผักมากินกับเนี่ยช่วงเลี้ยง ลาบแป๊บเดียว
ถ้าเราขาวซาเส้นไว้ ฝากให้ผัวไหม โอ้ยเอา เชียงจอ เนี่ยเอาไว้ เรียนดึกแม่ดึกใครแล้วนี่
ข้าเหล่าขาวที่อายเส้นไว้ฝากบอกผัวไม่เจ้าใจเนี่ยเด้
เดือ
อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเธอลวงหน้าอีหลี
ไอ้สารคนขี้เรา โอ้ยเยอะใช่ คนเขาเนาะทำงานเขาเนาะเรียนพิการนั่น เรียกเวทเลยใช่ ยังเราเออ ไม่ใช่เขา คนกดให้
กินเพื่อเห็นเห็นว่าเขากินยังก่อนมา ว่าคือว่าดิบเลย
โอ้ย
เอาพี่น้องฟังไง ปึ๊บ ปั๊บ เดี๋ยวไป ทำอาหารมากินเย็นพอดี เมื่อเธอพอฉันจะ
ฉันจะรออยู่ตรงนี้
เอาให้เต็มที่
ให้ตามสบา
บาย ใจของเธอ
เออเออ สามมัน มันเนี่ย สามมัน คุณบวชมันเนี่ย
เวลาสิบ